การพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC นับว่ามีความสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศ ตามแผนพัฒนาเร่งด่วนของประเทศไทย จึงมีความจำเป็นที่จะต้องวางแผนการใช้ทรัพยากรน้ำ ซึ่งเป็นปัจจัยสนับสนุนสำคัญ เพื่อให้เกิดความเพียงพอ มั่นคง และยั่งยืน จากการลงพื้นที่ศึกษาความต้องการของภาคอุตสาหกรรมเกษตร และแปรรูปอาหารในพื้นที่ EEC พบว่าทรัพยากรน้ำมีจำนวนจำกัด และไม่เพียงพอต่อความต้องการของภาคอุตสาหกรรม โดยสถานการณ์น้ำในภาคตะวันออกกำลังเข้าสู่สภาวะขาดแคลนน้ำอย่างชัดเจน และทวีความรุนแรงมากขึ้นตามลำดับ ในขณะที่พื้นที่ดังกล่าวจำเป็นต้องใช้ปริมาณน้ำสูงเพื่อทำการเกษตร การนำน้ำที่ผ่านการใช้งานแล้วมาบำบัดเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่นั้น ในภาคอุตสาหกรรมได้พัฒนาเทคโนโลยีไประดับหนึ่งแล้ว
ระบบบำบัดน้ำเสียตอนนี้ เราใช้น้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับเป็นน้ำสุดท้ายก่อนส่งออกไปนอกโรงงานเนี่ยฮะนำมาผ่านตัวกรองนะครับ ซึ่งตัวกรองของเราจะใช้ 3 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกคือจะผ่านตัว sand filter นะครับ จากนั้นมาก็จะผ่านตัวคาร์บอน นะครับ เสร็จแล้วจากนั้นเราจะผ่านระบบ RO นะครับ ซึ่งน้ำที่จะผ่านการกรองของเราทั้งหมดเนี่ย เราได้จำนวน 30 คิวต่อชั่วโมงนะครับ หรือวันละ 1 วันคือ 360 คิว น้ำที่ผ่านการบำบัดเนี่ยเราจะไปใช้ที่ตัวของ cooling tower ที่ระบบ utility นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็นำไปใช้ระบบ flushing ของห้องน้ำคุณภาพน้ำที่ออกมาเนี่ย ดีเท่ากับน้ำประปาที่ส่งเข้ามา หรือดีกว่าด้วยในบางช่วงนะครับ
ได้มีทางโครงการได้เข้ามาช่วยพอดี เราก็เลยมีการต่อยอดที่จะ นำน้ำ จากระบบบำบัดน้ำเสียที่เราปล่อยทิ้งเนี่ยกลับมาใช้ใหม่ เราได้มีการวางระบบแพนน้ำ UF กับ RO ตรงนี้ก็โครงการเข้ามาสนับสนุน และก็ช่วยกันออกแบบว่า คุณภาพน้ำขาเข้าขาออกมีการวิเคราะห์แล้วเสร็จแล้วเอาไปดีไซน์ระบบว่าระบบที่จะ เหมาะสมกับที่เนี่ยมันเป็นยังไง เราก็ได้รับการออกแบบโดยมีที่ปรึกษาเข้ามาช่วยดูออกแบบ เสร็จแล้วก็มีการตรวจติดตามอยู่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ ทำระบบ monitoring เราก็คือ ตอนนี้เราก็คือเอาสัญญาณ Wi-Fi ไปติดตั้งที่นั่น แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้มันลิงก์เข้าไปในเว็บ เสร็จแล้วเราจะได้เห็นว่าคุณภาพน้ำณปัจจุบันเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ เราก็เปิดดูผ่านเว็บได้เลย ถ้าเรามองที่ตัวค่า intensity ของน้ำลดจาก 15 ลิตรต่อกอสเนี่ยลงมาเหลืออยู่ที่ 9 ลิตร Eco Efficiency เองเนี่ยเพิ่มขึ้น 47% ก็ ค่อนข้างที่จะพอใจกับผลที่ได้จากการประหยัดนี้พอสมควรครับ
ในภาคการเกษตรและชุมชนยังไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควร ดังนั้นการนำน้ำที่ผ่านการบำบัดจากชุมชนมาใช้ประโยชน์ในภาคการเกษตร จึงช่วยจัดการทรัพยากรน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดได้อย่างยั่งยืน
ระบบบำบัดน้ำเสียของเรานะครับนำน้ำเสียเนี่ยมาจากโรงเรียนด้านหลังของเรานะครับซึ่งเป็นโรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบูรพา น้ำเสียดังกล่าวเนี่ยก็เป็นน้ำเสียที่เกิดจากการใช้งานของนักเรียนนะครับน้ำเสียเนี่ยจะถูกนำส่งมาที่ระบบบำบัดของเรา ระบบบำบัดของเรานะครับเป็นระบบMBBR นะครับซึ่งเป็นระบบที่ย่อลงมา จากระบบใหญ่ที่เราได้ทำไว้นะครับแล้วก็ผ่านกระบวนการบำบัดที่คล้ายคลึงกัน นะครับคุณภาพน้ำที่ได้เนี่ยยังคงมีคุณภาพเหมาะสมในการนำไปใช้กับประโยชน์ด้านการเกษตรครับ
ฉะนั้นระบบนี้จะเป็นระบบที่จำลองนะครับจากระบบใหญ่ลงมา มีการปรับเปลี่ยนแล้วทำให้ต้นทุนในการก่อสร้างถูกลง ซึ่งตอนนี้ที่เราสร้างนะครับเป็นต้นแบบเนี่ยค่าใช้จ่ายในการสร้างตรงนี้นะครับไม่ถึง 20,000 บาท ตอนนี้เราใช้น้ำเสียจากอาคารเราจะมีการสูบน้ำเสียมาเก็บไว้ที่ถังเก็บ แล้วเราก็จะป้อนน้ำเสียเข้าสู่ระบบบำบัดน้ำเสีย น้ำเสียจะเข้ามาสู่ถังเติมอากาศที่เราเติมตัวกลางลงไปในถังแรก แล้วก็ไหลล้นออกมาเข้าถังที่ 2 แล้วเราจะปล่อยให้มันตกตะกอนในถังนี้ ซึ่งถังนี้เนี่ยผมได้พัฒนาถังตกตะกอนขึ้นมาใหม่ ที่จะกรองเอาความขุ่นออกไป ซึ่งน้ำใสที่ผ่านการบำบัดแล้ว ก็จะมีความใสแล้วก็สารอินทรีย์แทบไม่เหลือนะครับ แล้วก็มีธาตุอาหารไนโตรเจนและฟอสฟอรัสสูงครับ
นักวิจัยได้พัฒนาระบบอุปกรณ์ตรวจจับสำหรับระบบสวนสาธารณะอัจฉริยะ เพื่อลดการใช้น้ำในพื้นที่ EEC และอุทยาน 100 ปี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเปรียบเสมือนป่ากลางเมือง เป็นแลนด์มาร์คบนพื้นที่สีเขียวกว่า 28 ไร่ ตามนโยบายการสร้างเมือง Green and Clean City
ที่มาของโครงการนี้ก็คือที่จุฬาเรามีอุทยานสวน100 ปีนะครับ ก็มีพื้นที่ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ปกติการดูแลสวนเนี่ยก็ใช้คนเป็นหลักต่อระบบท่อนะครับ แล้วคนก็มาเปิดน้ำทิ้งเอาไว้ นะครับ โดยปกติเราก็คนสวนก็จะเปิดจนน้ำชุ่มเลย มีปริมาณค่าใช้จ่ายน้ำค่อนข้างสูงนะครับ ก็เลยมีความคิดว่าเราจะนำระบบเทคโนโลยีอะไรที่จะมาช่วยในการดูแลสวนขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับ อันนั้นก็คือเป็นที่มาของโครงการ โดยการนำเทคโนโลยีที่เรียกว่าเซ็นเซอร์และ IoT เข้ามาช่วย
อุทยาน100 ปีของจุฬาเนี่ยแหล่งน้ำหลักก็คือสระน้ำที่อยู่ข้างๆเนี่ยครับก็มีความจุประมาณ 1,500 ลูกบาศก์เมตร แหล่งน้ำนี้ ใช้น้ำประปาเป็นหลักนะครับค่าใช้จ่ายต่อเดือนประมาณ 200,000 บาท ในส่วนนี้เรามองว่าการนำเทคโนโลยี IoT มาช่วยในการลดการใช้น้ำเนี่ยมันน่าจะมีประโยชน์ต่อโครงการ เพราะว่าต้นทุนของค่าน้ำมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการดูแล เราก็เลยติดตั้งเซ็นเซอร์หลายแบบนะครับ ก็คือมีการวัดระดับน้ำของสระน้ำครับ มีวัดสภาพอากาศเพื่อเก็บข้อมูลเป็นสถิติ แล้วก็มีการวัดความชื้นในดิน เพื่อหาช่วงที่เหมาะสมในการดูแลพืช ซึ่งเราจะใช้ช่วงค่า ซึ่งเหมาะสมกับพืชทุกรูปแบบ แล้วก็ศึกษาคุณลักษณะของดิน เพื่อเอาข้อมูลพวกนี้มาใช้กับระบบการควบคุม ถ้าเราใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับเนี่ยเราก็จะรู้ว่าช่วงเวลาขนาดไหน หรือปริมาณน้ำขนาดไหนถึงเหมาะสมกับ พืช แล้วก็ไม่เกินกว่าที่ต้องการ แล้วก็ไม่น้อยไปกว่าที่ต้องการ นอกจากนี้นะครับข้อมูลของความชื้นต่างๆเนี่ยจะถูกส่งผ่านให้ user ผ่าน LINE แล้วเราสามารถดูข้อมูลได้สองแบบแบบหนึ่งก็คือความต้องการน้ำแล้วก็เวลาที่ต้องใช้ในการรดน้ำอันที่2ก็คือข้อมูลสถิติต่างๆ ซึ่งเราก็สะสมไว้ในระบบคลาวด์ของโครงการครับ เรามีการวิเคราะห์ พยากรณ์ล่วงหน้า 14 วัน เพื่อให้ทราบว่าจะมีสภาพอากาศจะเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง เพื่อจะเตรียมพร้อมไว้ในกรณีที่ว่าถ้าเกิดมีฝนตกเนี่ยเราอาจจะงดการให้น้ำก็ช่วยให้ ลดการใช้น้ำได้เพิ่มขึ้น
หลังจากที่เรามอนิเตอร์ นะครับจากเซ็นเซอร์แล้วเราก็ควบคุมจากค่าข้อมูลที่เราได้รับเนี่ยแล้วก็สั่งการในการดูแลเนี่ย เราพบว่าตอนนี้ลดลงไปไม่ต่ำกว่า 30% นั่นหมายความว่า ในการดูแลแบบปกติที่เราลดน้ำทิ้งไว้เลยให้ดินมันชุ่มจนแฉะเนี่ยพอเราใช้เซ็นเซอร์ตรงนี้มันก็ช่วยได้เยอะ ในเรื่องของความแม่นยำในการดูแลความชื้นสวนนะครับสองก็คือลดแรงงานคน เราก็อยากให้ตรงนี้เป็นต้นแบบเราคาดหวังว่าเทคโนโลยีน่าจะมาช่วยการบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับคือลดต้นทุนแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็น ต้นแบบเพื่อไปขยายผล
การผลักดันให้เกิดการใช้งานระบบบริหารจัดการน้ำแบบอัจฉริยะด้วยหลัก 3R สำหรับอาคารภาคบริการอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการอบรมเผยแพร่องค์ความรู้ เพื่อสร้างทรัพยากรมนุษย์และต้นทุนฐานความเข้าใจในทุกภาคส่วน โดยออกแบบหลักสูตรการอบรมให้เหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมาย เพื่อการพัฒนาและยกระดับบุคลากรในภาคอุตสาหกรรมของพื้นที่ EEC ให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีการจัดการน้ำเสีย และการนำน้ำเสียกลับมาใช้ใหม่ ให้สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในสถานประกอบการได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม ตามหลักวิชาการ และนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาตนเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพัฒนาเทคโนโลยีอัจฉริยะ เพื่อนำน้ำกลับมาใช้ซ้ำให้เกิดประโยชน์ และลดการใช้ทรัพยากร ซึ่งเป็นต้นทุนการผลิตที่สำคัญได้อย่างคุ้มค่า ทั้งยังถ่ายทอดเทคโนโลยี เพื่อรองรับมาตรการส่งเสริมการประหยัดน้ำ และการใช้น้ำซ้ำของผู้ประกอบการและภาคบริการในอนาคต เพื่อให้เกิดความมั่นคงและยั่งยืนของประเทศ